สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมแฟนนัวครับนัวทั่วทีป คลิปนี้แอดมินพาพี่น้องคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านอาจารย์ เฉลิมชัยวิเศษครับ เพิ่นเป็น เจ้าของผลงานศิลปะ มากมายหลายอย่างเลยครับพี่น้องคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่ในภาพอยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือ นี่ครับ พญานาคดำนะครับ หรือว่าองค์ดำแสนสิริจันทรา ครับพี่น้องคุณผู้ชม แอดผ่านมาทางบ้านโนนเมือง ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านอาจารย์เฉลิมชัยวิเศษนี่ละ เพิ่นเป็นนัก ปั้นนักประดิษฐ์หรือว่าเจ้าของผลงานศิลปะ หลายอะไรอย่างบ่ว่าสิเป็น ปั้นหรือว่าหล่อรูปเหมือน พระพุทธรูปจังซี่ล่ะครับ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี่นะครับในภาพนี่ก็คือ องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช นาคาธิบดีนาคราชแห่งท้องทะเลอันดามัน แอดเห็นแล้วก็สะดุดตานะครับขับรถผ่านหน้าบ้านอาจารย์เฉลิมชัยนี่ก็เลย เข้ามาขอชมบารมีองค์ดำครับพี่น้องคุณผู้ชม นี่ครับให้พี่น้องมึง ความสวยงาม แอดก็เดินทางไปมองหันมองนี้อยู่บ่เศร้านะครับ บางเทื่อมีโอกาส ได้เข้าไปแวะเข้าไปสัมผัส กับสถานที่ต่างๆมีเรื่องราวหรือว่าอันใดดีๆ ก็อยากนำมาฝากมาต้อน มาบอกเล่ามา บอกข่าวกับพี่น้องคุณผู้ชม แฟนนัว พี่น้องคุณผู้ชม เอฟ ซี ช่องนัวทั่วทีปของเฮานะครับ คลิปนี้ก็มาบอกข่าวมาส่งข่าวมาแจ้งข่าวกันอีกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าพี่น้องคุณผู้ชมท่านใดที่มีความเชื่อหรือว่าความศรัทธา เนาะครับ เฮาอยากสิปั้น รูปเนี่ยครับจึง รูปพญานาครูปปั้นองค์ดำจังซี่ล่ะครับที่ผมถ่ายมาให้มึงอยู่นี่ ก็ ติดต่อกับอาจารย์เฉลิมชัยวิเศษได้เด้อครับพี่น้องคุณผู้ชม ผมผ่านไป ผ่านมา แล้วก็ได้เข้าไปชมงานศิลปะของอาจารย์ มีความสวยงามเนาะ ก็เลยมา บอกพี่น้องเพื่อว่า บางท่าน มีความเชื่อความศรัทธาอยากสิเฮ็ดอยากสิสร้างล่ะครับก็สิได้ หา ถูกบ่อนถูกหม้องเนาะครับผู้เพิ่นมี ฝีมือในด้านนี้นะครับกับอาจารย์เฉลิมชัยวิเศษ แอดขับรถผ่านนี่นะครับเห็น พญานาคดำองค์ดำนี่โอ้ยงามหลายสะดุดตา ก็เลยจอดรถ แล้วก็ แวะเข้ามาชมบารมี เข้ามา ทำความรู้จักกับอาจารย์เฉลิมชัยวิเศษนะครับเพิ่นเป็นเจ้าของผลงาน รูปปั้นหรือว่าเจ้าของผลงานศิลปะ หลายชิ้นเนาะครับที่อาจารย์สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเมืองนี่แหละครับรูปปั้นพญานาค พญานาคดำแสนสิริจันทานาคราช องค์ดำแสนสิริจันทาครับ เพิ่นเป็นนาคาธิบดีนาคราชแห่งท้องทะเลอันดามัน เห็นแล้วก็อยากได้พี่น้องคุณผู้ชมเห็นผลงานของอาจารย์แล้วก็อยากได้ อยู่หน้าของแอดมินนี่มีสาน้ำครับมีสาน้ำ แล้วก็มีโนน มีโนนอยู่ข้างสา แอดก็จินตนาการไปเด้ ว่าโอ้ยอยากสร้าง คันมี ทุนเนาะคิดคิดแต่เจ้าของเนาะคิดในใจเนาะ คันมีเงินมีทุนเนาะมีโชคมีลาภเนาะซั่นเด้คิดไป อยาก สร้างอยากปั้นรูปพญานาคจังซี่ไปไว้สายน้ำอยู่หน้าเด้ไว้ถ้ากราบไหว้ ไว้ถ้าบูชาเอาโชคเอาลาภคือสิดี ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็เป็น ผลงานที่อาจารย์ปั้นมีมีเจ้าของเนาะครับมีออเดอร์เข้ามาเนาะครับ รูปปั้นองค์ดำนั่นก็น่าสิเป็นนักธุรกิจเนาะครับนักธุรกิจเพิ่นสั่งปั้น เท่าที่แอดมินได้คุยกับ อาจารย์เฉลิมชัยวิเศษเจ้าของผลงาน ผู้เพิ่นเป็น ผู้ปั้นผู้สร้าง ผลงานศิลปะนี่ล่ะ ก็ได้คุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์ก็อัธยาศัยดี อาจารย์บอกว่าถ้าหากว่า ผู้ใด อยากให้อาจารย์สร้างสรรค์ผลงานให้ก็ ติดต่อเข้ามาได้ อาจารย์ให้เบอร์โทรศัพท์แอดมินว่ามาพร้อมครับพี่น้องคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินสิวางเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าช่องทางการติดต่อนะครับ ผมคิดว่าพี่น้องคุณผู้ชมที่เบิ่งแล้วก็ หาเที่ยเพิ่น กำลังมองหานะครับมองหาผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานทางด้านนี้นะครับ เฮามีความเชื่อความศรัทธา อยากสิเฮ็ดอยากสิสร้างจั่งซี้เนาะ ก็ลองติดต่อกับอาจารย์เฉลิมชัยวิเศษมึงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ แอดสิวางไว้ใต้คลิปครับ ใต้คลิป พี่น้องคุณผู้ชมไปคลิก สามเหลี่ยมทาง ข้างล่างขวามือนั่นแหละเนาะคลิกเข้าไป เดี๋ยวแอดสิพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ไว้ ใต้คลิปครับ เอาบัดนี้ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมได้ชม บารมีขององค์ดำแสนนะครับ องค์ดำแสนนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาฝากมาต้อน ไปพ้อ แนวดีๆก็อยากมาบอกกล่าวมาฝากมาต้อนพี่น้องคุณผู้ชมคือเก่าเนาะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดี ปลอดภัย แล้วก็ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าสนใจงานของอาจารย์นะครับ
ครับครับ
อาจารย์รับงานแบบไหนแน่ก่อนครับอาจารย์
รับรับหมดฮะทุกรูปแบบทั้งงานศิลปะ ครับ
ติดต่อได้ที่ เบอร์โทรศัพท์
ครับ
เดี๋ยวสิวางไว้ใต้คลิปเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับครับผม
ครับ ขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ครับ
ครับครับครับได้ครับ
ครับ